คำสอนที่ทรงสั่งสอนบ่อยมาก พระโคดมผู้เจริญทรงนำสาวกทั้งหลายไปอย่างไร อนึ่ง อนุสาสนีของพระโคดมผู้เจริญ ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนแห่งการจำแนกอย่างไร อัคคิเวสนะ เราย่อมนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้ อนึ่ง อนุสาสนีของเราย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนแห่งการจำแนกอย่างนี้ว่า ภิกขุทั้งหลาย รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลาย รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ อัคคิเวสนะ เราย่อมนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้ อนึ่ง อนุสาสนีของเราย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วนแห่งการจำแนกอย่างนี้ ดังนี้